ของขี้มี กระเป๋าอะ <laughs> รอยสักเนาะ
อ่ะ มาเรามาต่อ
ใช้มาเป็นปีแล้ว
เคยโควต้า10 พ.ศ.นะสถิติกับกำหนดการเชิงเส้นถ่ายแล้ว
คุณนพยังไม่ได้ถ่ายเหรอ อ๋อเหรอ
เอาปี56ข้อเนี้ย3 4 5ข้อ6อ่ะข้อยาวๆอ่ะเอา กำหนดการเชิงเส้น ร้านขนมแห่งหนึ่ง ร้านขนม มี ทำขนมชั้น หนึ่งชุด โอ้อะไรนี่ ร้านจะย่อโจทย์ร้านทำขนมแห่งหนึ่งผลิตขนมชั้นหนึ่งชุดใช้เวลาเตรียมส่วนผสม2 ชั่วโมงอ๋อโอเค ร้านขนมทำขนมชั้น ใช้เวลาเตรียมส่วนผสม2 ชั่วโมง ทำขนม1 ชั่วโมง บรรจุ ลงกล่อง3 ชั่วโมง บรรจุ3 ชั่วโมงเอาย่อๆมาแล้วกัน เอาขนมอันนี้ขนมชั้น ต่อไปอีกขนมขี้หนูชื่อขนมเนาะ ขนมขี้หนู ใช้เวลาเตรียม2 ชั่วโมงนะ อายมันตกไปตัวเลขมันไปอยู่ฝั่งนู้น
ชั่วโมงเด้อ
ใช้เวลาเตรียม2 ชั่วโมง แล้วก็ทำขนม2 ชั่วโมง ทำขนม2 ชั่วโมงแล้วก็บรรจุ1 ชั่วโมง ปึ๊บ ในแต่ละวันทางร้าน แต่ละวัน ในแต่ละวัน ร้าน จะใช้เวลาเตรียม120 ชั่วโมง แล้วก็ ทำเตรียมส่วนผสม140ไอ้นี้120แล้วก็ ไอ้นี้100บรรจุ150 ถ้ากำไรของขนมชั้นขนมทราย ถ้ากำไรของขนมชั้นและขนม ถ้ากำไร ของขนม ชั้นและขี้หนูแล้วกันเนาะ และขี้หนู เป็น100 บาทและ80 บาท ตามลำดับ จะทำกำไรได้สูงสุดเท่าไหร่จะทำกำไร ทำกำไร สูงสุด โอเค สัก3 นาที มาทำกันบ้านบัดได้ให้มาเลขผิดมั้ง
ประมาณนั้น
อ้าว ก่อนอื่นเรามาตั้งสมการไอ้นี้ก่อน
ประมาณนั้นแหละ
P คืออะไร
หรือ150
80ไอ้นี่เนาะ P เท่ากับอะไรนะ
100
ไอ้นี้ x ไหมให้นี้เป็น x ไอ้นี้เป็น y หรือเปล่า
เขาเก็บ
หนูให้ x y ไอ้นี้ปะอันเดียวกันไหมจะได้ไปทิศทางเดียวกัน
ขนมชั้นของพี่
ไอ้นี้เป็น y นะอ๋อนี่ x โอ้อยู่นี่ y อยู่นี่เนาะตั้งผิดอันก็ไปเลย
อะไร
x กับ y โอเค
คุณลบที่ไอตีอีกนะ
ไอ้นี้ก็อะไร
100
100x ใช่ไหม
บวก80 บาท
100x บวก 80y อ้าวโอเค ภายใต้เงื่อนไข x
2
2x บวกกับ 2y เป็นไงน้อยกว่าใช่ไหม หรือ140ใช่ป่ะ มันต้องมีประโยคสักนิดหนึ่ง ไม่เกินอ่ะเนาะโอเค แล้วก็ไอ้นี่อะไรอ่ะ อันต่อไป x บวก 2y ใช่ไหม น้อยกว่า120อีกอันหนึ่ง 3x
ฮะ
บวก y
ฮะ ไม่ก็
อ่ะ1 2
อ้วยก็
3
คนนี้อ้วยก็อือฮะ
พอดกราฟสิ1นี่70 70แถวๆนี้ อันนี้1ทางนี้
อ๋อ
2 60 x เป็น60 y เป็น x เป็น120โอ้อยู่นี่ อันนี้60เอาไปนี่แล้วกัน2มานี่3อันนี้เป็น0 3 55 50อันนี้เท่าไหร่นะ70 50ก็อยู่ตรงนี้ ไอ้นี้ y เป็น150อู้150อยู่สูงแสดงว่า ประมาณอย่างนี้เนาะโอ้โห แสดงว่าจุดที่ใช้ก็คือ จุดไหน <laughs> มันตัดซะน่าเกลียดเลย เอ้ยมันตัดตรงไหนเนี่ย ตัด แป๊บเดียวเดี๋ยวนะมันน่าจะไอ้นี่ผิดสักนิดหนึ่ง
To see how you like.
มันน่าจะเป็นสัก ประมาณอย่างนี้หรือเปล่า ใช่ไหมเราตัดตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็มาทางนี้ใช่ไหม นี่ ไอ้จุดนี้ จุดนี้คือ3เนาะ จุดนี้อะไร2กับ3ใช่ป่ะ หรือ1กับ3อันไหนนี่ พอดดีๆนะมันจะมีจุดได้อะไรนะ30 40เนาะ กับจุดอะไรนะ จุด50 20ใช่ไหม จุด50 20หนูทำถูกแล้วแหละแล้วก็จุดนี้จุดนี้จุดนี้เอาไปคำนวณดู คำตอบที่ทำให้มันสูงสุดคือ 6,400 นะ จุดนี้นะ 6,400 นะ เอาอันนี้ไปแทนในนี้นะ โอเค ต่อไป
นะ ละแล้ว
มันนั่งเล่นแต่เกมนั่นแหละ
ไม่
ชีวิตมันไม่เปลี่ยนมันไม่เคยเปลี่ยนอะไรหรอกอิงอะ
จะตายแล้ว เปลี่ยน
แทนที่จะขึ้นม.1 แล้วเริ่มทำตัวให้มันโตหน่อย
ก็มันต้องพักบ้างปะ
เอ๊ะ พักตลอดเลยยิ่งโควิดยิ่งไม่ค่อยได้เรียนเลย
การบ้านทำเสร็จหมดแล้วครูอย่าจม
จมได้กะจมให้มันดี
แล้วมันดีไหม
ดีกะ เอานักวิชาการเกษตร
ดีจะไปตัดคลิปวิดีโอครู
ต้องการ ประมาณวัชพืชในทุ่งนาพื้นที่20ไร่ต้องการหาวัชพืชเอา
How you like that? มันจะมีมันบูมบูมบูม
วัชพืช
บูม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 
ในนา
บูมบูม
20ไร่ สุ่มตัวอย่างพื้นที่นา5แปลง
นะนะนะ
สุ่มตัวอย่าง5แปลง แปลงละ1งาน สำรวจวัชพืชดังนี้
ไม่ลดเลยจ้า ไม่รู้
10อันนี้จำนวนวัชพืช10 17 13
โอ้ย
18
เดี๋ยวจะไม่เห็น
22ทุ่งนาดังกล่าวมีวัชพืชประมาณกี่ต้น
เดี๋ยว ต้องมี บ้อม
มีวัชพืช
ของเก่าไม่